ขอขอบคุณ FC นะฮะที่ติดตามร้านช่างเขียวนะครับ วันนี้ก็ มาทำคลิปสายนิดนึงนะฮะขอขอบคุณ FC นะฮะสายใต้นะฮะเนี่ยปิดเครื่องไปตก10กว่าเครื่องนะฮะขอบคุณ FC สายใต้ด้วยนะครับ5 6 7นะฮะสายใต้นะฮะอันนี้ลงที่หัวไซนะฮะ2ชุดนี้แล้วก็จะมีล้อเหล็กอีก1คู่ นะครับแล้วก็ ลงที่ท่าศาลาอีก9เครื่องนะฮะพี่น้องนะครับ ก็ขอขอบคุณ FC ที่ตามมาช่อง YouTube นะฮะหรือ Facebook นะฮะ ก็ขอขอบคุณนะฮะ FC นะครับขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง นะร้านช่างเขียวก็มีสินค้าดีๆมานำเสนอ นะครับไม่ว่าจะโครงว่าเครื่องนะฮะ ลูกค้าท่านใดก็สนใจก็โทรมาสอบถามได้ นะครับ เรามีสินค้ามากมายให้เลือกนะครับ ก็นะฮะไม่ว่าจะเป็น ZTRT นะครับเยอะเลย นะพี่น้องเยอะแยะเลย นะครับ ก็ท่านใดสนใจก็เข้ามาเลือกชมได้นะครับ ก็เครื่องมีไม่ต่ำกว่า1,000เครื่องนะฮะเครื่องเราเยอะมากมายเลย นะครับสนใจก็เข้าโทรมาสอบถาม นะครับพูดคุยกันได้ร้านปิดทุกวันอาทิตย์นะฮะพี่น้อง ร้านปิดทุกวันอาทิตย์นะฮะแล้วก็ ปักหมุดมานะครับลูกค้าก็มาไม่ถูก ปักหมุดมาก็ร้านเขียวเจริญยนต์คลองพิไกรนะฮะแล้วก็ต้องลงคำว่าคลองพิไกรด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าร้านเขียวเจริญยนต์อย่างเดียวไม่งั้นมาไม่ถึงนะฮะไปที่อื่นเลยครับ ก็ ร้านก็ตั้งอยู่ใกล้ๆสถานีตำรวจหรือโรงเรียนบ้านบึงพิไกรนะฮะปักหมุดมาโรงเรียนบ้านบึงพิไกรก็ได้ หรือสถานีตำรวจก็ได้นะฮะใกล้ๆกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากฮะต้องขอขอบคุณ FC สายใต้นะฮะ เครื่องก็น่าจะเป็น10กว่าตัวแล้วก็ ขอขอบคุณ FC นะฮะที่ติดตามมาช่อง YouTube หนองคายนะฮะตัวอยู่ในกรุงเทพแต่ซื้อไปให้ลุงน้องใช้ที่หนองคายนะฮะตัวนี้ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ